รอยไทยไอเดีย
สวัสดีค่ะ รอยไทยไอเดียวันนี้อยู่กับหวานหวานนะคะ ช่วงนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงแซงโค้งเลยทีเดียว วันนี้นะคะเลยขอนำเสนอเมนูสุขภาพสุดๆ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็ดย่างมาเจอกับน้ำต้มยำ อย่ารอช้าไปเข้าครัวกันเลยค่ะ ต้มยำเห็ดย่างน้ำใสนะคะ โอ้โห เมนู healthy สุขภาพสุดๆเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็เร่งไฟเลยนะคะ ให้ร้อน เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะลงน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เจ้าต้มยำของเราเนี่ยมันมันจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเห็ดวันนี้ที่หวานเลือกใช้นี่นะคะ ก็จะมีเห็ดออรินจิแล้วก็เห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ เห็ดเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เส้นใยสูงนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สาวๆกินได้ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยล่ะค่ะ โอเค ควันขึ้นแล้ว หวานจะใส่เห็ดแล้วนะคะ แล้วเราก็ คั่ว นะคะ คั่วแบบนี้ สีขึ้นสวยแล้วนะคะ และกลิ่นนี่โชยหอมมากๆเลยค่ะ เจ้าเห็ดออรินจิก็ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กดเขาไปกับกระทะนิดนึง พอเราเห็นว่าเห็ดเริ่มสุกหมดแล้วนะคะ เราก็ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือรอยไทยนะคะ ต้มยำน้ำใสค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดือดปุดๆแล้ว แล้วเราก็ใส่นี่นะคะ ข่านะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ เดือดแล้วก็ใส่เจ้ามะเขือเทศราชินีลงไปนะคะ มะเขือเทศนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นแหล่งรวมวิตามิน A รวมทั้งเบต้าแคโรทีน ช่วยนะคะต้านอนุมูลอิสระทำให้เราเนี่ยไม่แก่เร็วอีกด้วยนะคะ เอาละ ปรุงรสนะคะ ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อย พริกไทยอีกนิดนึงนะคะ เอาล่ะเรียบร้อย ดับไฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมเรามาจัดจานกันนะคะ เอาเห็ดเน้นๆเลย โอ้เมนูนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าใครที่ชอบทานเห็ดนะคะยังหวานนี่ชอบมากเลยอันนี้ทานได้แบบทุกวันไม่เบื่อเลยค่ะคุณผู้ชม มาถึงขั้นตอนการตกแต่งให้น่าทานนะคะแน่นอนค่ะว่าเรามีพริกขี้หนูนะคะจะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยชอบทานเผ็ดขนาดไหนนะคะ ต่อด้วยใบมะกรูดนะคะ ตกแต่งด้วยพริกทอดหรือว่าพริกขั่วนะคะ ออกมาสวยงามหน้าตาน่ารับประทานแล้วค่ะ ต้มยำเนี่ยถือเป็นเมนูยอดฮิตหรือว่าจะเป็นเมนูประจำชาติเราไปแล้วนะคะเพราะว่าไม่ว่าชาวต่างชาติหรือฝรั่งคนไหนมาเมืองไทยก็ต้องสั่งเจ้าต้มยำแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเป็นเนื้อเนี่ยมันหนักไปหน่อยวันนี้นะคะเป็นเห็ดรับรองว่าเบาสบายย่อยง่ายดีต่อสุขภาพค่ะลองไปทำทานกันดูนะคะและเดี๋ยวคราวหน้าหวานๆจะเอาเมนูอะไรมาฝากกันในรอยไทยไอเดียต้องติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.